เดือนสำคัญเพราะว่าเป็นวันเกิดพูดง่ายๆคือเป็นวันเกิดรัชกาลที่ 10 วันพระราชสมภพรัชกาลที่ 10 28 กรกฎาคมทีนี้ทางคณะสงฆ์เขตหนึ่งนะครับในยุโรปก็คือมีเนเธอร์แลนด์เบลเยียมลักเซมเบิร์กเบเนลักซ์และก็ฝรั่งเศส พระคุณเจ้าก็ได้ประชุมกันที่จะมาจัดงาน บวชพระถวายเป็นพระราชกุศล แล้วทั้งที่ประชุมก็ลงมติเอกฉันท์ว่าจะมาจัดที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมวันที่ 20 นะครับจดกันไว้นะครับวันที่ 20 กรกฎาคมเป็นวันอาทิตย์ครับ ก็จะมีพระสงฆ์จาก 4 ประเทศมาที่นี่พร้อมกับญาติโยมที่มาบวชพระตอนนี้ ซึ่งตอนนี้มีนาคอยู่ที่อยู่นาคอยู่สองนาคคือนาคจากที่วัด ธรรมประทีป ที่แมคคาเลนเบลเยียม วัดอาจารย์สมศักดิ์กับวัด เกรเฟสนะครับมหาธาตุ338 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมี คนรู้จักนะครับผู้ชายที่อายุ 20 ไปแล้วต้องการจะมาบวชพระเฉลิมพระเกียรติที่สำคัญก็คือบวชไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับบวชฟรี นะครับและก็จะมีพระคุณเจ้าจาก 4 ประเทศมาร่วมก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ พอสมควรนะครับหรือว่านอกจากลูกหลานเทวดาที่บ้าน ใครมีสามีที่บ้านอยากมาบวชก็ได้ครับมาช่วยอยู่ที่พระอาจารย์นะครับก็แจ้งความจำนงมาที่พระอาจารย์แจ้งมาที่วัดนะครับวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่สำคัญสำหรับพวกเราที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพอีกงานหนึ่งนะครับสำหรับวันที่ 20